Nee, je mag niet handen drinken.
สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาจัดผลไม้เข้าตู้เย็นนะคะ
Nee, alles drank. Alcohol hier.
ก็ มี
Mag, mag alleen
องุ่นดำ
vijf monument.
องุ่นดำสามกล่อง ทานไปแล้ว ทานไปแล้วกล่องหนึ่งหมดนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ
Weggooien.
ทุกครั้ง ต้อง
Daar houdt het bij water.
ถ้าเราจัดผลไม้มานะคะ
Oké?
เราจะเป็นคนที่ทำความสะอาดแล้วก็จะเอาเข้าช่องช่องเข้าตู้เย็นนะคะ
Dan ga je, dan ga je toch drinken.
เพราะว่า
Sorry? Dan ga je toch drinken,
จะสะดวกกับการ
toch drinken.
หยิบมาใช้ นะคะ
Heb jij die bij je?
องุ่นสวยมากเลย ทุก อย่าง
Gewoon verstandig houden.
ล้างเรียบร้อยหมดแล้วนะคะทุกคน อือ ฮึ
Je mag niet meer drinken, alleen van vijf
ทุกอย่างล้างเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ
Tot tien
เหลือเอาเข้าเข้าตู้เย็นอย่างเดียวนะคะ
En
เป็นคนที่ชอบ
Tenminste, je kunt er redelijk met je leven.
อ่า ทำอะไรแล้ว
Ik heb uh, geen
เข้าตู้เย็นเห็นไหมคะ พอทุกอย่างเอาเข้าตู้เย็นเลยมันจะมันจะเย็นอร่อยนะคะ อย่างวันนี้อ่ะนั่งนั่งดู
Oké, maar daar, eigenlijk is dat niet genoeg.
นั่งนั่งดูโทรทัศน์เออไม่ใช่เล่นโทรศัพท์นะคะ ก็หมดไปกล่องหนึ่ง
Begrijpt u dat?
<laughs> อ่าฮะ
Hebt u een Nederlands document of dat niet?
ก็เป็นอะไร ที่ เป็นอาหารเสริมนะคะ ทุกอย่าง ทุกทุกผลไม้นะคะ
U bent Roemeens, hè?
เป็นคน ที่ชอบทำแล้วก็เอาเข้ากล่องแล้วก็ปิดฝานะคะ
Nou, maar dan Dan ben ik waarschijnlijk
ทุกทุกครั้งนะคะ
want u,
ทุกคนวันนี้ไปได้มะละกอมานะคะ มะละกอนี้เป็นมะละกอที่
Wilt u nog een verklaring afleggen?
ที่ที่สุกนะคะ ที่สุกนะคะ แต่ว่า วันนี้จะทำส้มตำเพราะว่า
Moet ik in het Engels spreken? Do you want to make a statement? You don't have to.
อยากอยากอ่ะอยากอ่ะ แต่ไม่มีลูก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 ที่ว่า
Mm-hmm.
อ่าเขียวๆนะคะ ก็เลยจะเอามะละกอนี้แหละ วันนี้จะทำส้มตำนะคะอ่าแต่ว่าจัดแจงผลไม้ก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบทำผลไม้แล้วเข้าเข้าตู้เย็น แล้วก็ได้ลูกอันนี้มาด้วยนะคะ
In four to six weeks,
ทุกคนนี่ลูกทับทิมนะ
okay?
เอาไม่ใช่ลูกอะไรเนี่ยนึกไม่ออกแล้ว ลืมแล้ว
Have a good day.
ขอโทษ ขอโทษนะคะ ลืมแล้ว
Ik kwam een uh, biertje van.
ทุกผลทุกผลไม้จะทำแล้วจะเข้าตู้เย็น สวยไหมเนี่ยทุกผลไม้จะทำแล้วจะเข้าตู้เย็นนะคะ นี่วิธีเข้าทำทำก็ทำง่ายๆนะคะ ทุกคน แค่ปอกนี้ก็ตัดนี่เลย เห็นไหมคะ นี่ ก็นั่นเลย แพงด้วยนะเนี่ย เห็นแบบเนี้ย อือหือ สวยงามมากเลย น่าทานไหมล่ะ อือหือ ทุกอย่างต้องทำผลไม้ซื้อมาเสร็จนะคะ ก็จะทำล้างเสร็จก่อนค่อยอาจจะเข้าทำเข้าตู้เย็น เนี่ย เป็นวิธีง่ายๆนะคะ ไม่ต้องปอกนะคะ ไม่ต้องปอกเลย ไม่ต้องปอกเลย ไม่ต้องปอกให้ให้เสียเลย เสียเวลาเลยนะคะ อือฮึแล้วคุณก็จะได้แบบเนี้ย เห็นไหม น่าทานไหมล่ะ อือฮึก็ เป็นคนที่ชอบชอบทำอะไรแล้วเข้าตู้เย็นเอาไว้นะคะ อือฮึ
Snorfiets, hè? Jazeker. Dat is goed, hè?
อาจจะทำไม่เหมือนเพื่อนนะคะ การที่ทำของเข้าตู้เย็นแบบเนี้ย เพราะว่าการที่เราทำแบบเนี้ย อ่า แล้วเข้าตู้เย็นเนี่ย มันจะได้ไม่มีกลิ่น เป็นคนที่สะอาด <laughs> ต้อง ต้องขอโทษด้วยนะคะ นี่บอกตรงๆนะคะว่าเป็นคนสะอาดมาก
Dus uh,
นี่
opstappen en gewoon normaal je, je reis uh, vervolgen. Volgende keer
สวยมากเลยเนี่ย เขาเรียกอะไรแล้วลืมแล้วอ่ะ เขาเรียกอะไรล่ะ
Ja, ik denk dat je zelf ook wel snapt dat er geen sirene op zit.
ลืม แล้ว อ่ะ
Dus uh,
นี่
ja, oké.
ทุกคนสวยมากเลย
Spiegels of zo? Misschien is dat een idee, hè, om dat erop te zetten.
แล้วก็มีลูกอะไร ที่นี่เขาเรียกแอปเปิลนะคะ ลูกแอปเปิลนะคะ แอปเปิล แต่ที่ ที่ ที่ไทยลืมอีกแล้วอะ ผลไม้ส่วนมากจะลืมภาษามากกว่านะคะ แต่ว่าเราจะเรียกภาษาทางนี้มากกว่าเนาะ เห็นไหมทุกคนสวยไหม
Kregen geen verbaal en mochten weer door.
ก็เป็นอะไรที่น่าทานทุกคนสวยไหม นี่ แล้วก็ทุกอย่างต้องเอาเข้า เข้าตู้เย็นนะคะ อันนี้ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ทุกอย่างต้องล้าง
En komt er in Zeeland een einde aan een illegaal feest.
เพราะว่า เป็นคนที่บอกตรงๆว่า <laughs> เป็นคนที่บอกตรงๆนะคะว่า อ่า นี่มันจะเป็นแบบนี้ทุกคน จะไม่เอาเปลือกออกนะคะ เพราะว่าการที่เราทานอันนี้กับมีเปลือกเนี่ย จะ จะมีผลกับตัวเองมากเลยนะคะ เรา เราแค่ เราแค่เอาอันนี้ออกตรง ตรงนี้ออกนิดหนึ่ง เห็นไหมคะ นี่ก็ได้แล้วนะคะ เป็นแอปเปิลเลยนะคะ เป็นแอปเปิลเลยนะคะทุกคน เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์นะคะ ไม่ต้องทานสามอย่างนะคะทุกคน ทานได้หมด อือฮึ เห็นไหม สวยไหมล่ะ เนี่ย
Vandaag vraagt om energie van vandaag.
เป็นคนชอบทานผลไม้ ทานผักนะคะ
Daarom
จะไม่ค่อยทานข้าว
handen uit de mouwen.
ข้าวนี้แทบจะน้อยเลย จะเป็นนมนะคะ จะ จะดื่มนมมาก แล้วก็ อ่า กินเส้นๆนะคะ เนี่ย อันนี้ก็ลูกเดียวพอนะ เพราะว่า อ่า การที่เราทำผลไม้เข้าตู้เย็นเนี่ย ถ้าทำเยอะมันก็จะนั่น ใช่ไหม เราก็ทำแบบเนี้ย เนี่ย ก็เป็น เป็นอะไรที่ ที่ง่ายๆนะคะ ทุกอย่างต้องทำแล้วก็ใส่ ใส่ตู้เย็นเฉพาะอย่างเงี้ย พลาสติกนี้นะคะ กล่องแบบนี้นะคะ จะไม่ใช้ ใส่อาหาร จะใส่ เฉพาะผลไม้อย่างเดียว เราต้องแยกแยะนะคะ ต้องแยกแยะนะคะ เพราะว่าการที่เราไม่ไม่แยกแยะเนี่ย มันจะมีกลิ่นกับกล่องกับผลไม้ได้นะคะ เนี่ย ก็เป็นอะไรที่ง่ายๆนะคะ ทุกคนเห็นไหมเนี่ย นี่ก็เป็นสำเร็จรูปแล้วนะคะ ที่ต้องเอาเข้าตู้เย็นนะคะ ก็ตอนเดี๋ยวก็วันนี้จะทำส้มตำนะคะ ก็ปกติต้องคอยให้สุกนะคะ แต่เจ้าบ้านคงไม่ได้คอยหรอกเนาะ คงทำนะคะ คงทำส้มตำวันเนี้ย อือฮึเห็นไหม อุ้ยลืมเปิดกล้อง โอ้ยลืม ลืมเข้ากล้อง <laughs> โอเคนะคะ คลิปนี้ก็จัดเตรียมผลไม้เข้าตู้เย็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเข้ามารับชมได้นะคะ
Hey, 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 hey.
De slimste keuze voor buitenmensen, de slimste keuze voor iedereen.